ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้หูสู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทั้งช่องพร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาตามต่อเนาะค่ะพระอาจารย์โต้งเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะ ที่เขามาเบิ่งมาชมแล้วนะคะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะซึ่งตอนนี้พระอาจารย์เพิ่นก็กำลังมาบูรณะเนาะค่ะวัดว่าอารามเนาะค่ะบ้านเกิดเมืองนอนเด้อค่ะของพระอาจารย์โต่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเมื่อนี้แอดก็ สิพาไปกราบพระอาจารย์โต่งเนาะค่ะแล้วก็ตามต่อยอดกฐินเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเนื่องจาก อ่า ลืมมือพี่น้องค่ะก็เลยได้มา เอาซองมาคืนหรือว่ามาถวายพระอาจารย์ที่หลังหมู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเพราะว่าก็ช่วงนี้ก็ติด ภารกิจหลายหม่องหลายบอนค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะแต่ก่อนกับพระอาจารย์โต้งเพิ่นก็โด่งดังเนาะค่ะสำหรับสามตัวตรงเนาะค่ะสี่งวดติดห้างวดติดอยู่กุดแฮนี่จนบ่มีรถสิจอดนะคะพี่น้องเด้อบ่มีบ่อนรถให้รถจอด ค่ะนี่แหละค่ะช่วงนี้พระอาจารย์เพิ่นก็สิ บูรณะศาลาใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเพิ่นก็เริ่มทั้งนอกเพิ่นก็เริ่มทาสีทาหยังแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นวัดบ้านเกิดเมืองนอนของพระอาจารย์โต่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องอยากมากราบเพิ่นก็ติดต่อแอดมินได้เนาะค่ะสิส่ง location ให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะวันนี้แอดก็สิไปฟังพระอาจารย์เว้าสู่ฟังเนาะค่ะยอดกฐินใดเท่าใดแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเอายอดไปเสี่ยงโชคกันค่ะพี่น้องค่ะไปกราบพระอาจารย์พร้อมๆกันเลยค่ะ พระอาจารย์คะนมัสการเจ้าค่ะ
ครับเจริญพรโยมแม่
ค่ะตู้ไปใกล้ๆกันอ่า
กินมาท่านบุญกฐินกันแล้วแล้วละ
ค่ะ อ่ามามาเจ็บตกนะโมเอายอดมันได้บัดนี้อาจารย์
แล้วแล้วละ แม่น
<laughs> สิมาเอายอดกฐิน
ยอดมันก็ หนึ่งล้านห้าแสน แปดหมื่นเก้าพันเก้าบาท
อ๋อค่ะ อันนี้พระอาจารย์สิสั่งหยังก่อนค่ะสิ
ลูกว่าจะเฮ็ดหอระฆังหอระฆังแล้วก็จะเฮ็ด ศาลาใหม่ บ่ศาลาใหม่ดอกเอ่อทรงเก่าล่ะแต่จะติดฝ้าติด
อ๋อ
เฮ็ดติดฝ้าติดกระจกแม่น
อ๋อ คือบูรณะ บูรณะให้มันดีขึ้นเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นจะจะบ่เอาไว้แบบนี้
ค่ะ ค่ะ
จะเอาง่ายๆว่าเฮ็ดให้มันงามกว่าเก่า
ค่ะ
เฮ็ดให้มันงามกว่าเก่า
อืม
นั่นเป็นวัดวัดบ้านเกิดลูกนำแน่
จ้ะ
วัดนี่วัดบูรพารามนั่น ถามว่าเป็นวัดบ้านเกิดบ่ก็แม่นแต่มันเป็นสองหมู่บ้านวัดบูรพาน่ะ
โอ้มันมันก็บ่ไกลกันเนาะอาจารย์เนาะผู้ใดอยากมากราบพระอาจารย์ก็เดินทางมาได้ติดกันนั่นแหละค่ะพี่น้องซ้ำบ่ไกลกันเนาะ
แม่น แม่นบูรพาราม
ค่ะ
ญาติโยมมันก็มากินมาทานหลายอยู่
ค่ะ
ทั้งสายบุญต่างๆก็ได้มา
ค่ะ
ก็ผู้นอนวัดก็นอนผู้นอนรีสอร์ทก็นอน
ค่ะ
ขึ้นมาก็ได้
อืม
ลูกก็งานแล้วก็ไขอยู่นี่
ใคร
เมื่อยบ่ได้พัก
อืม
เมื่อยเมื่อยโอ้เมื่อยแอแลเลย แต่ว่าก็สาธุนำญาติโยมเพิ่นอยู่
ค่ะ เพิ่นมาตุ่มมาโฮมดีเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นมามาหลายแรง
ค่ะ เออค่ะ
ต้นต้นเงินก็แห่รอบรอบบ้านแล้วก็แห่ออกมาวัด
ค่ะ ค่ะ
ต้นเงินเป็นวันเป็นกิโลแหม
อืมต้นเงิน
เงินแม่น
หวยยอดยอดล้านกว่านี่ยอดล้านห้าแสนนี่บ่ธรรมดาแล้วเนาะอาจารย์เนาะพูดถึงเนาะ
แม่นแถวแถวนี้บ่มีดอก
แม่นแม่น
ค่ะ
ยอด
หายาก
ได้หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน
เก้าบาท
เก้าบาทเนาะค่ะเลิก มันสิออกข้างหน้าเด้อาจารย์นี่ มักข้างหน้าเด้นี่ยอดนี่พุ่นเด้เตะเขาโกเจ้าของเนาะ
บ่ <laughs>
อืมเนาะอาจารย์เนาะ มันสิออกข้างหน้าสิบ่ข้างหลังดอกผู้ใดมักข้างหลังก็เอาข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังเอาไว้เอาไว้สองตัว
แม่นข้างหน้านี่คือว่าคือว่ามาเต็มๆแล้วอาจารย์ข้างหน้านี่จังได้ก็มาเถอะมักแล้ว
ครับ
เอาเมื่อเช้านี่แม่อาจารย์ก็เลย เอ่อเลี้ยงน้องแมวเนาะน้องแมวสามสีน่ะ
อืม
ก็เลยอธิษฐานว่าโอ้ยเจ้าภาพเสียนก็หาเบอร์โทรบ่พอจอกมาตั้งหาเสียนผู้เดียวหั่นอาจารย์ ก็เลยบอกว่าผู้ขาอย่าได้มีแนวขัดแนวขวางเด้อว่าซั่นว่าพอดีงูไปอัน งูไปเกี่ยวข้อรถมอไซค์สุภารวยแม่งูงูเขียวงูเขียว
ครับ
งูเขียว ไปเกี่ยวอยู่แต่ข้อรถทะเบียนรถเพิ่นมันอัน
ห้า ห้าศูนย์แปดศูนย์
ห้า ห้าศูนย์แปดศูนย์อาจารย์มันอยู่นี่แหละมันอยู่
อืม ครับ
ห้าศูนย์แปดศูนย์อาจารย์
อืม
แล้วบัดนี้แม่ซี่เพิ่นก็เห็นเป็นหนึ่งห้าเนาะเห็นอยู่
ครับ
นะมันก็อยู่นี่เบิดเลย
อื
<laughs> อยู่ในยอดของอาจารย์
ม
อยู่ในยอดของอาจารย์
รู้เลย
แม่น
เลยก็เลยเตะเขาโกกับแก็บเลย
แม่นส่วน รัฐบาลน่ะลูกยังได้ขออยู่เพราะว่ามื้อมื้อวานนี่ก็เปิดภูมินำ
ค่ะ
เปิดภูมิใหม่เลยอยู่นี่
ได้ ได้จุดธูปบ่คะเมื่อวานนี้
บ่
อ๋อคือคือเปิดธูปพุ่มไว้ซื่อๆ
แม่นเปิดเปิดภูมิเปิดภูมิวัดเพราะว่าอยู่นี่บ่เคยเปิดจักเที่ย
อืม
ลูกได้เปิดมื้อวานนี่
อืมเปิดแล้วก็ให้ได้โชคได้มาเนาะเปิดพุ่มใหม่เนี่ยเนาะอาจารย์เนาะเปิดพุ่มใหม่
แม่น แม่นเปิดเพิ่นขึ้นมาสร้างซอยบัด
ค่ะ
เปิดภูมิใหม่ส่วน ลาวลูกหัวตะขอมื้อนี้ล่ะ
ได้ไปเจ้าค่ะ
ได้แล้ว
นั่นสูเพิ่นเลยมาจุดแม่ใหม่
ส่วนลาวเอาลาวเอาลาวไปก่อนแต่ว่ารัฐรัฐบาลลูกยังได้ขอ
เอาเล่าไปก่อนค่ะ ค่ะ มื้อนี้มาฮอดหม่องฮอดบ่อนเด้อพระอาจารย์เพิ่นเปิดภูมิใหม่เนาะหาได้เฮ็ดได้สร้างร่วมกันเนาะอาจารย์เนาะ
ส่วนส่วนลาวนั่นสามสามตัวนั่น สามหกเก้า
สามเก้าค่ะ
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดค่ะ
แม่น
ทะเบียนรถอีก
เด่นห้าน้อยเล่าได้แม่นบ่คะอาจารย์
แม่นทั้งน้อยทั้งลาวได้
ค่ะ
มื้อนั่นติเข้าลาวสามตัวจังๆมื้อนั้นศูนย์เจ็ดเก้ามื้อ
บ่แม่สุภาพบ่ได้ขอได้เนี่ยเนาะ
บ่ได้ขอได้นะ
อาจารย์จังมาหยังได้ช่วงนี้ยากยากเด้
แม่น บ่
บ่สมมุติว่าเขาตั้งใจตั้งลำสิไปเนี่ยเขาโทษเขาจะโทษเอามาซอยอาจารย์เนี่ยก็รีบไปพุ่นเด้อบัดนี้
ไอ้เทื่อก็ลืมขอพระอาจารย์
ครับ
ลืมลืมที่จดไป <laughs> ว่าสิไปไสเด้
มันต่างคนต่างงานหลายหั้นล่ะลูกก็
ค่ะ
หลายคือกันเพิ่งเพิ่งได้พัก
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นมนต์ไปงานกฐินหนองบักแว่นก็ยังบ่ได้ไปอยู่
อืม
ไข้หัวแต่หัวแต่ฟื้นจักหน่อย
ค่ะ อืม
จั่งเห็นว่าแต่บ่นั่นบ่ายไปฉีดยานะ
โอ้ไปฉีดยาก็สิได้ให้อาจารย์พักผ่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวอีกอีกสี่นาทีอาจารย์อีกสี่นาที
แม่น ครับเพราะว่าหยังติเพราะว่า
<laughs>
ร่างร่างกายมันบ่ได้พัก
ค่ะก็เตรียมงานเนาะ
นั่งแม่นนั่งสวดมนต์อยู่ซื่อสิวูบบัดนี้
<laughs>
โอ้
อืมอืมแต่ว่า
มื้อ
คันมันคันมันคือจังอยู่ขออนุญาตบาดคำเจ้าค่ะ
มื้อ ครับ
คันมันคือบุรพานี่สิเป็นลมแล้วเด้เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ตาหักในจักหน่อยก็เลยว่า
แม่น <laughs> เฮ็ดตุปูอยู่บ่แหม
<laughs> แม่นเจ้าค่ะเนาะถ้ามันช่วงบุรพานี่ย้านเป็นลมแล้วอาจารย์เนาะ
ครับแม่นแม่น
ว่าช่วงนั้นผู้น้อยๆจ่อยๆนึงแต่ว่าบัดนี้สีสันบวชหลายปีอาจารย์
ครับ
มันก็
แม่น
ราราศีจับแล้วบัดนี้สีสันสง่าผ่าเผยแล้วเจ้าค่ะ
ครับแม่น
ได้หลายพรรษาแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
เอาพรรษาที่หกบ่หยัง
ค่ะ
ว่ามันหกแล้วแหมตั้งแต่ปีหกเอ็ดบวชปีหกหกสิบเอ็ดเดี๋ยวนี้ก็หกหกสิบเจ็ด
ค่ะ อืม
พรรษาหกแล้วเดี๋ยวนี้
เนาะเขานี่แก่บัดนี้เขาจะเราแก่พรรษาแล้วเนาะอาจารย์
หกหกหกจากหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดโอ้เจ็ดแหมเจ็ด
เจ็ดพรรษาแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ค่ะอ๋อหาเป็นจังบุญเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
เดี๋ยวมันก็สิส่องตัวเลขนำเด้อนี่ว่าอาจารย์มันถึงอยากให้อาจารย์พักผ่อนพี่น้องค่ะแต่เวลาหันได้พี่น้องเวลาได้
ครับ แม่นอันนี้เทิงน้อยเทิงลาวมื้อแลงส่วนรัฐบาลนั่นเปิดภูมิใหม่ลูกว่าสิคักอยู่นั่นล่ะงวดนี้
ค่ะ อืมค่ะเดี๋ยวห้วยสุภาพเลยใกล้เลขสิออกอย่าลืมให้ลืมมาหาพระอาจารย์เด้อ
แม่นถ้าถ้าบ่มาหรือ LINE มาก็ได้ลูกส่งให้
ค่ะ
ลืมแฮ่งลืม
ถ้า
อืม
ดี
ถ้าไอ้มีโอกาสก็เข้ามา
ค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็เข้ามา
จังว่าอยากมาซอยเด้ออาจารย์ก็ถูๆไถๆไปเนี่ยก็อ่านิมนต์นำเด้อค่ะ
แม่น บ่เป็นหยัง
วันที่สิบเอ็ดนี่ถ้าว่างก็ไปทางนั้นเนี่ยค่ะสิบเอ็ด
สิบเอ็ดเดือนหน้าติ
จ้าอาจารย์
เดี๋ยวลูกจ่อๆมื้อเดี๋ยวลูกบอกแหม
ค่ะ
เพราะว่าประเที่ยมีกิจนิมนต์เพราะว่างานกฐินมันหลายอยู่นี่
ให้ ค่ะช่วงช่วงในบุญหลายเจ้าค่ะ
แม่น
ถ้าว่างก็อยากให้ไปเหยียบล้านถ้ำให้เนี่ยสร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมืองเพื่อได้เป็นสิริมงคลสะดอกอาจารย์
อยู่อยู่ไสก่อ
อยู่โพนพิสัยเจ้าค่ะภูกระแต
โอ้ลูกลูกไปอยู่เดะหนองคายหนองคายบึงกาฬนี่ไปอยู่
ค่ะ มันสิอยู่ระหว่างอ่า ออกจากโพนพิสัยไปเก้าโลอาจารย์ แต่ถ้าเราไปทางนี้เราก็ไป อ่าอำเภอเพ็ญแล้วก็ลัดไปเลยค่ะ อ่าอยู่บ้าน
ถ้าไปทางสร้างคอมบ่
แม่นแม่นเจ้าค่ะแม่น
เลี้ยวไปฮอดสี่แยกอำเภอเพ็ญนั่นเลี้ยวเลี้ยวขวาไปบ่ไปทางสร้างคอม
แม่นถูกต้องแล้วบัดนี้เราก็คันตั้ง จี พี เอส ไปเดี๋ยวสิส่ง location ให้มันก็สิลัดไปโลดเจ้าค่ะ
อืม
สิอยู่ระหว่างอ่าตำบลสังนางขาวแม่อาจารย์
มันสิมี มันสิแถวแถววัดบ้านโคกบ้านโพธิ์น่ะอาจารย์ แล้วก็เลี้ยวซ้าย
แต่ว่าทางสร้างคอมลูกบ่เคยไป
อืม
ที่ว่าหม้องสี่แยกกัน <coughs> สี่แยกอำเภอเพ็ญเนาะ
ค่ะ แล้วก็เลี้ยวขวาไปเลย
มันมัน ถ้าตรงไปมันจะไปหนองคาย
ค่ะเฮา
ค่ะ
เนาะออก
เฮาบ่ตรง
ออกไอ้เลี่ยงเลี่ยงเอ่อถนนบายพาสเนาะ
เรา เราออกขวา
ค่ะ
เส้นนั้น
เนาะแม่นบ่แม่น
เฮาออกขวาไปสังคอม
ออกขวาไปสร้างคอม
ค่ะแม่น
แม่นจ้ะ
อ๋อ
ค่ะสิอยู่ทางพุ่นล่ะอาจารย์
โอ้ไปเส้นนั้นบ่
ค่ะ
แต่ว่าขึ้นขึ้นโพนวิสัย
ขึ้นโพนวิสัย
บ่ได้ขึ้นอุดร
ค่ะ แต่วันสิย้อนมาทาง พอๆกันล่ะอยู่ระหว่างกึ่งกลางโพนวิสัยกับสังอ่าสังคอมค่ะ อยู่กึ่งกลาง
อืม
ค่ะ แต่ก็
เอาเดี๋ยวลูกลูกเบิ่งมื้อก่อนถ้าถ้าลูกว่างลูกลูกจะไปให้
เป็น ค่ะ ค่ะ
มื้อนั้น
ให้พ่อได้ให้เป็นสิริมงคลค่ะเพราะอัน
จะไปเล่นนำ ไปเล่นนำ
พระอาจารย์ทางวัดท่าไข่อะที่ว่าบึงกาฬไหมคะที่ว่ามีเรือใหญ่จอดนะเพิ่นมาเฮ็ดพิธีให้
ครับ
แต่ว่าเพิ่นก็ดีดีอาจารย์เพิ่นบ่ให้เฮาได้เสียหยังจักบาทเพราะว่าเพิ่นรู้ว่าบ่มีเงิน
ครับ
<laughs> เออมีเงินน้อย <laughs> เป็นหมากขันหมากเบงเครื่องบวงสรวงผลหมากรากไม้เพิ่นเตรียมมาหมดแนวอยู่แนวกินเตรียมมาหมดเจ้าค่ะเฮาก็สิได้เป็นเสริมเสริมเพิ่นค่ะ
อืม ครับ
เสริมเพิ่นก็เป็นจังบุญ
ดี ดีดีแล้วล่ะ
ค่ะครูบาอาจารย์เพิ่นมาซอยเจ้าค่ะ ก็เลยสิได้พอได้ปั้นแหน่จังซี้นะคะ
ครับ
จั่งใดก็ขออย่าเป็นงูเขียวก็พอเนาะอาจารย์เนาะ <laughs>
<laughs>
ให้ได้เป็นพญานาคเต็มโต
เป็นอยู่ดอกสร้างสร้างเพิ่นฝีมืออยู่ดอก
ค่ะพอพอได้ไปกราบไหว้ว่าเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นนั่นล่ะอาจารย์
แม่น แม่น
เป็นจั่งใดหมูเฮงแม่เอ่อโยมแม่พรเป็นแต่แล้วอยู่บ่เก้าเศียร <laughs> เนาะ
แล้วแล้วสายบุญหาสายบุญมาซอยสร้างได้อยู่ดอก
ค่ะ จั่งว่า
อืม เอาอันนั้น หม้องไอ้นั่น บ่อนว่าหม้องดอกไอ้มันมันเป็นไอ้นอกนอกนอกไอ้ลานธรรมหรือนอกอันนั้นบ่มันเป็นเป็นคลองอยู่
เป็นหนองน้ำใหญ่เลยเจ้าค่ะติดหนองน้ำใหญ่
นั่นล่ะ มันมันเป็นอันมันเป็นอันข้างข้างนอกลานธรรมบ่แต่ว่าก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นล่ะบ่ไกล
แม่นอยู่หนองมันอยู่นอกลานถ้ำ
ค่ะ หนองอยู่ร้านถ้ำอาจารย์
อืม เชิญเพิ่นมาตั่วแหม
ค่ะจังว่าก็อยากแหล้วอยากให้อาจารย์ไปเบิ่งไปแยงนำนั่นล่ะ
เชิญเพิ่นมา
<laughs> ค่ะพอได้วาง บวงสรวงแล้วพอได้ ลุล่วงไปจั่งซี้นะเนาะอาจารย์เนาะแนวเฮาเหลียวบ่เห็นโตเนาะอาจารย์ก็เพิ่งเพิ่นนี่ล่ะเฮาค่อยได้เฮ็ดได้สร้างเนาะ
แม่น ถามถามว่ามีจริงบ่แนวหมู่นี้มันมีตั่วแหมมีแต่พุทธกาลมาพู้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องพญานาคก็ได้
ค่ะ ผู้ใดมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างก็สิบุญหลายสาย่ยาวนำกันเนาะอาจารย์เนาะ
แม น สายใหญ่สายนาคนั่นสร้างง่ายอยู่ดอกแหมเพราะว่าหยังที่สมบัติเพิ่นหลาย
ค่ะอ๋อจ้ะ
ขอเพิ่นขึ้นมาสร้าง
ค่ะ
ลูกก็จั่งซี้ล่ะถ้าลูกบ่มา อดีตชาติเป็นจั่งซั้นจั่งซี้มาก่อนนี่ลูกคือสิเฮ็ดบ่ได้ขนาดนี้ดอกแม่
ค่ะแม่นอยู่เพราะว่าบารมีอาจารย์อยู่กุดแห่ก็บ่แม่นน้อยๆเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น แม่น
บุรพารามก็เฮ็ดไปหลายอย่าง
บูรพาราม
แม่น
ค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องผู้ติดตามพระอาจารย์ก็สิคอยเบิ่งความเคลื่อนไหวตลอดจังซี้นะคะเนาะ
แม่น
ค่ะบัดนี้ก็
แล้วไปเรื่อยๆแล้วนี่ลูกก็จะไปต่อแหมเพราะว่าลูกภาวนาไว้ว่าเก้าวัด
ค่ะ ค่ะ
เก้าวัดถ้าวัดใดคือวัดที่เก้าเนี่ยลูกจะอยู่จะหยุด
ค่ะอ่าอวยอวยไปทางธรรมมาจอกนำแหน่เด้อ <laughs> ค่ะ
หยุดนี่ หยุดนี่คือคือบ่ไปต่อแหมจะอยู่ที่วัดที่เก้าเลย
ธรรมมาจอกก็สิไปประสานงานต่อเด้อเจ้าค่ะอาจารย์เฮ็ด
เอ้าแล้วผู้ใดอยู่อยู่นี่
บ่มีไผเจ้าค่ะบ่มีไผตอนนี้
พระก็บ่มี
พระก็บ่มีคือตอนนี้อ่าโยมแม่ก็ได้ติดต่อหลวงตาออดเพิ่นให้เพิ่นไปปั้นพญานาคให้ต่ออันนี้เฮาสิซื้อแต่ทรายกับกับปูนไปร่วมเพิ่นให้เพิ่นปั้นให้แล้วน้ำใจเฮาแล้วแต่สิให้เพิ่นดอกอันนั้น
ครับ อยู่ไสอยู่
ธรรมจอก
อ๋อธรรมจอก
ขึ้นเศียรขึ้นโค้งไว้แล้วอาจารย์สององค์
ครับ
แต่ว่ายังบ่แล้วยังเลยสนิมกินแล้ว
เอ้าแล้ว แล้วผู้ใดดูแลให้บัดนี้
ก็เที่ยวไปเอาเจ้าค่ะ เที่ยวไปเบิ่งเอา
เดี๋ยวนี้บ่มีคนดูแลบ่
บ่มี
โอ้เอาแล้วไฟไฟน้ำเข้าถึงไปบัด
บ่มีเจ้าค่ะมีแต่น้ำธรรมดาน้ำดึงมาใส่เอาซื่อๆค่ะ
อ๋อ
นั่นน่ะก็เลยก็จะได้ไปประสานงานต่ออีกเจ้าค่ะเดี๋ยวเบิ่งหลวงตาออดว่าเพิ่นสิเนี่ยหลวงตาออดโยมเพิ่นเนี่ยเพิ่นว่างเมื่อใดก็สิให้เพิ่นไปปั้นให้ต่อเลยเจ้าค่ะ
ครับ อืม
นะอาจารย์เนาะเพื่อเฮ็ดไว้ค้างไว้ โตก็โอบเบิดแล้ว
ครับ
ตะข่ายน้อยโอบเบิดแล้วเหลือแต่ติดเจ็ด
อืม
เหลือแต่โอบปูนติดเจ็ดค่ะอาจารย์เสียนเสริญใส่เบิดแล้วค่ะ
ใหญ่องค์ใหญ่บ่
นั่นล่ะก็มันสิบ่แล้วที่แรกเพิ่นขอหกเมตรนึงเนาะ
ครับ
เพิ่นอยากมาอยู่นำเพิ่นให้เลขสามตัวตรงเพิ่นขอแค่หกเมตร แต่ผู้ไปปั้นที่แรกหั่นไปปั้นยาวโพดเจ้าค่ะ
บัดนี้จักเมตรบัดนี้
อันนึงก็สิเกือบยี่สิบเมตรอันนึงยี่สิบห้าเมตรเจ้าค่ะ
อืม
มันก็เลยเกินอัตราบัดนี้
มันก็ต้องใช้ใช้ทุนหลาย
มันก็ต้อง ใส่ทุนหลายก็เลยต้องหางบใหม่บัดนี้เจ้าค่ะก็หางบไปเสริม
ครับ สิแล้วอยู่ดอกค่อยเฮ็ดไปแหมค่อยเฮ็ดไป
ค่ะเอาเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ค่ะอ้าวบัดนี้ก็สิให้พระอาจารย์พักผ่อนขอบคุณหลายๆเด้ออาจารย์เด้อให้ความอนุเคราะห์แก่ทางช่องแม่
ครับ
พร พารวยกับสุพารวยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
อ่าสาธุสาธุเจ้าค่ะอาจารย์สาธุ
เอาขอให้เจริญเจริญเด้อโยมแม่ทั้งสองก็ได้
สาธุ